สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะจะเป็น ใครนะคะกำลัง คลั่งไคล้นะคะหลงไหล ในตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิกับ 3 ภาพ Oracle Card นะคะ รูปหัวใจนะคะ โฟกัสที่ภาพที่ 1 นะคะ ภาพที่ 2 ค่ะ ภาพที่ 3ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อน ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ กับ topic ของเราวันนี้จะเป็นใครกำลังคลั่งไคล้นะคะ หลงไหลในตัวคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานนะคะ สื่อสารถึงคนกองที่ 1 ค่ะ ใครกำลัง คลั่งไคล้ หลงไหลในตัวคนกองที่ 1 คะ6 ดาบ The Chariot ค่ะ อัศวินไม้เท้า คนที่คุณกับเขามีอุปสรรคนะคะในความสัมพันธ์กันตอนนี้ มีความห่างไกล ทางไกลต่างชาติต่างภาษา passion ของธาตุไฟค่ะ ธาตุลม อัศวินดาบ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ ธาตุดิน ออกมาอย่างชัดเจนค่ะ เขาเป็นราชาเหรียญค่ะทุกคน ธาตุดินนะคะ เป็นคนที่นิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ ด้วยลักษณะท่าทางของเขานะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นค่ะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นคนที่มีความคิด มีเหตุผล คิดมาก แล้วก็เป็นคนคิดเยอะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีการวางแผนในชีวิต ชอบชีวิตแบบ ชิลๆสบายๆ จิตใจเย็นนะคะ ใจดี เป็นคนที่รักธรรมชาติ รักสัตว์ รักทะเล หรือว่าชอบปลูกต้นไม้ หรือว่าชอบเลี้ยงสัตว์ หรือว่ามีอะไรที่มันโรแมนติกภายในจิตใจของเขา เขาสามารถที่จะอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้ มีความสุขกับตัวตนของตัวเองได้ สงบในความสุขของตัวเอง คือเป็นคนที่สงบนิ่งในจิตใจ แต่บางทีอาจจะมีอารมณ์ของความร้อนบ้างนะคะ อารมณ์โกรธ อารมณ์แบบ หุนหันพลันแล่น หรือว่าการตัดสินใจที่เด็ดขาดแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้ ผู้บริหารระดับ CEO นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่แต่งตัวแบบ ดูดีมีเสน่ห์ ดูไม่ แต่งตัวมีเอกลักษณ์แล้วก็ดูดีค่ะ เรียบหรูดูดีประมาณนี้ หรือถ้าไม่ได้เป็นระดับผู้นำ เขาก็เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเอง มีทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินสามารถ support คู่รักได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่วัตถุนิยมนะคะ ดื้อเงียบมีความอีโก้ มีความเป็นคนที่ นิ่งแต่นิ่งแบบมีเหตุผลนะคะในการจัดการ เป็นคนตรงๆ พูดตรงๆ แล้วก็มีเหตุผล คือเขามองความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ไม่ให้ความฝัน ไม่ให้ความมโน ไม่ให้ความหวังกับฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ไม่เอาความรู้สึกของตัวเองมาเล่นๆกับความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราว เป็นคนที่มีอุปสรรคยังไงเขาก็สู้ นิ่งดื้อเงียบแบบสู้เงียบๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้ามีอะไรที่ต้องคุยต้องเคลียร์เขาคนนี้ก็คือจะคุยและจะเคลียร์นะคะ คือจะไม่เป็นคนที่เปิดเผยอะไม่ปิดบังนะคะ ในลักษณะของไพ่ทั้งหมด จะเป็นคนที่ไม่ปิดบังเลย คือจะพูดอะไรที่เป็นอะไรที่สำคัญในชีวิต และเป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบระยะยาวแบบมั่นคงด้วย ใช่คือใช่ รักคือรัก ชอบคือชอบ ก็จะเดินความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ นิ่งๆเงียบๆ แต่แบบพูดอะไรที่มันสำคัญในชีวิตนะคะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ และเป็นคนที่เปิดเผย นะคะ คุณจะดูเขาออก ถ้าเขาพูดอะไร คุณจะรู้สึกว่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูด จะรู้สึกว่ารับรู้ความรู้สึกพลังงานบางสิ่งบางอย่างจากเขาได้ แต่ถ้าเขาเงียบคุณอาจจะรู้สึกว่า หวั่นไหวละนะคะ รู้สึกว่าเอ๊ะ คืออะไร เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อกับการกระทำของเขา คำพูดของเขานะคะ เขาอาจจะดูไม่โรแมนติก ไม่หวือหวาเท่าไหร่ แต่มีความมั่นคง สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปในระยะยาวได้นะคะ 9เหรียญตัวตนของคุณธาตุลมนะคะ คุณธาตุลมหรือเขาธาตุดินหรือว่าสลับกันก็ได้นะ คุณเป็นคนที่แบบมีความสวย มีเสน่ห์ ดูเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ดูเรียบหรู ดูดี มีเสน่ห์เหมือนกัน support ตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ โสดก็คือโสดเลย โสดมีคนคุย โสดแบบมีคนจีบนะ เหมือนกับเป็นมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม แต่คุณก็เป็นคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเอง พูดจาฉะฉานน่ารักนะคะ ดูชอบแต่งตัวประมาณนี้นะ แน่นอนค่ะนะคะ มันมีความห่างไกลเกิดขึ้นในตรงนี้ หรือว่ามีประเด็นกันก็ได้ หรือว่าเขาเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ หรือว่าแบบ มันมีอะไรที่แบบมันจะลุกไปต่อนะคะ ด้วยความที่เขาคลั่งไคล้และหลงไหลในเสน่ห์ตัวคุณ เพราะฉะนั้นเขาจะจีบคุณมาให้ได้ ถึงแม้จะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม ถึงคุณจะรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ หรือมันจะนิ่ง มันจะเงียบ มันอะไรก็ตาม แต่เขารู้สึกว่ามันต้องเดินไปต่อ และเดินไปต่อแบบค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะคะ แต่ยังไงคนคนนี้คือ ไม่กลัวอะไรเลย แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรมี step นะคะ มี step ในการที่จะทำอะไรในชีวิตในอนาคตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะได้ บางครั้งอาจจะดูนิ่งไปเลย บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าได้รับข้อความจากเขา แบบมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น ให้คุณได้ตกใจในความเป็นตัวตนของเขาอะค่ะนะคะ บางทีก็ นิ่งไปเลยเงียบไปเลยบางทีก็อ่ะส่งข้อความมาแล้วแบบอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือราชาเหรียญคู่นี้ที่เขากำลัง คลั่งไคล้หลงไหลในตัวคุณอยู่นะคะซึ่งคุณอาจจะรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเรามาขอ Guidance 1ใบค่ะ The Lovers นะคะโอ้โหมันเป็นพรหมลิขิต นะคะเป็นพรหมลิขิตและโชคชะตาจริงๆนะคะที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันเรื่องอายุ นะคะ อายุที่แตกต่างกันต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะเป็นพรหมลิขิตจริงๆในความสัมพันธ์เป็นความรู้สึกถูกชะตาต้องตาต้องใจนะคะมันมีความรู้สึกลึกๆอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้น ปิด เหมือนกับว่าอะไรนะปิดตานะคะปิดตาของคุณปิดดวงตาของคุณลงแล้วก็บอกความรู้สึกกับตัวเองถ้าคุณได้ปิดเหมือนกับว่าหลับตาลงนะคะหลับตาแล้วก็รู้สึกถึง ความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็เหมือนกับรับบางสิ่งบางอย่างกับความรู้สึกที่มันสนุกกับความรู้สึกของตัวเองให้รู้สึกถึงว่าคุณกำลังที่จะได้ รับ อะไรที่มันคู่ควรกับตัวเราอนุญาตให้เราได้มีความสุขสนุก enjoy กับชีวิตของความรักให้ได้ไปต่อในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ใช่จริงๆถ้าเขาใช่จริงๆก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามจังหวะอะไรที่เหมาะสมขอให้เดินความสัมพันธ์ที่ดี close your eyes นะคะปิด หลับตาแล้วก็รู้สึกระลึกถึงกับบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการเพราะฉะนั้น หัวใจของคุณความรู้สึกของคุณจะรับรู้กับคนคนนี้ได้บางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณนะคะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าลังเลหรือว่า เอ๊ะมันใช่หรือเปล่านี่คือโชคชะตา Destiny ค่ะที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอาจจะรู้สึกว่าดึงดูดต้องตาต้องใจตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอมันมีอะไรพิเศษมากๆรู้สึก กับคนนี้อย่างไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อนนะคะเพราะว่าเป็นโชคชะตาจริงๆค่ะ Destiny นะนี่คือใครกำลังคลั่งไคล้หลงไหลในตัวตนของคุณค่ะคนกองที่1เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่2นะคะ topic ของเราวันนี้นะเรามาดูซิว่า ใครกำลังคลั่งไคล้หลงไหลในตัวคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิ พลังงานคนกองที่2ใครกำลัง คลั่งไคล้หลงไหลในตัวคนกองที่2คะ มามะ สามไม้เท้านะคะ Two of Cups ค่ะ ว้าว คนคนนี้หลงไหลและก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ เป็นคนทางไกล คนต่างชาติต่างภาษา หรือคุณกับเขามีอายุที่ต่างกันมากๆ ต่างกันในเรื่องของคุณวุฒิวัยวุฒิ คือต่างกันมากค่ะ แต่มีอะไรที่ลงตัว รู้สึกถูกชะตาต้องตาต้องใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ ตั้งแต่เดทแรกที่สบสายตากัน นะคะ และคุณกับเขามีประเด็นร่วมกันด้วยนะ สองดาบ มีประเด็นร่วมกัน เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึก นอย รู้สึก เศร้า เหงา เสียใจนะคะ ในความรู้สึกของตัวเองบางอย่างนะคะ เขาไม่ถอยง่ายๆหรอกค่ะนะคะ เขาไม่ถอยง่ายๆหรอก ไม่รู้ว่าถ้าเขาส่งข้อความหาคุณ หรือว่าถ้าเขาได้นัดเจอคุณ คุณกับเขาจะ คุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่า หรือว่าอะไรก็ตาม เพราะในความรู้สึกว่าคุณกับเขามีประเด็นกันน่ะ แต่ก่อนหน้านี้มันมีความรู้สึกที่ได้เดทกัน ได้คุยกัน มันรู้สึกต้องตาต้องใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกกับเขาทาง ติดต่อเขาทางออนไลน์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้ครั้งแรกมันรู้สึกผูกพัน มันมีความรู้สึกคุ้นเคย เป็นพลังงานของ Twin Flame ก็ได้ คู่ที่มีความแตกต่างกัน แต่มีความลงตัวตั้งแต่ครั้งแรก รู้สึกต้องตาต้องใจเป็นตัวของตัวเอง มันมีความรู้สึกนี่แหละคือคนที่ใช่ หัวใจมัน spark แล้วมันมีแรงดึงดูดระหว่างกันและกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มีประเด็นกันเกิดขึ้น มีความห่างไกลออกไป มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น การสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าเขายังคงรู้สึกลึกๆซึ้งกับคุณอยู่ตรงนี้ที่เขาคิดว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ ยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือได้มาเจอกันปรับความเข้าใจและพูดคุยกันในอนาคต แล้วก็อยากที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์กันด้วย คิดกับคุณไปถึง step ในความสัมพันธ์ในอนาคตอะค่ะขยับกันต่อไปเป็นคู่รักกัน หรือว่ากลับมาปรับความเข้าใจกันเหมือนเดิม ให้ความรู้สึกความสัมพันธ์มันไปต่อได้ smooth ไม่ต้องมีอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้นะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิต ผ่านความเจ็บปวดเสียใจอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ คิดมากคิดเยอะเหมือนกันนะ เป็นคนที่แบบว่าถึงแม้จะมีประสบการณ์ที่เยอะแยะ แต่เขาก็เป็นคนที่ไม่เสื่อมศรัทธากับความรักความสัมพันธ์นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งทำให้ลังเลหรือว่าคิดมาก จนทำให้ความสัมพันธ์มันห่างมันนิ่งกันออกไปนะคะ เดี๋ยวขอ guidance 1ใบค่ะ ขอ1ใบเท่านั้นนะคะ เหมือนกับคุณกับเขามีความเชื่อมโยง9ดาบ 9ดาบออกมา2ใบนะคะ นั่นคือขออีก1ใบซิขยาย9ดาบ เด็กถือไม้เท้าออกมา2ใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคือ ดูสินะคะ9ดาบอันนี้นะคะ แล้วก็ เด็กถือไม้เท้า เขามีความกังวลมากๆเลยนะคะ เขานอนไม่หลับ เขาคิดถึงคุณ อะไรที่ทำให้คุณกับเขาได้ห่างกันออกไป ได้มีประเด็นกัน เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เขารู้สึกไม่ดี แล้วเขาอยากปรับความเข้าใจและพูดคุยกับคุณนะ เพราะเขามีความลึกซึ้งดีฟกับคุณอยู่ตรงนี้ที่ไม่สามารถที่จะ ตัดคุณไปออกจากความรู้สึกเลยอะค่ะ แล้วอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วย นี่คือ ใครที่กำลังคลั่งไคล้และหลงไหลในตัวตนของคุณ เพราะคุณมีเสน่ห์อะค่ะ คือ Two of Cups มันเป็นความผสมผสานของความรู้สึกลึกๆนะคะ ลึกซึ้งมากๆที่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ แตกต่างเรื่องอายุทางไกลต่างชาติต่างภาษา คุณวุฒิวัยวุฒิที่มีความแตกต่างกัน คุณอาจจะรู้จักกับเขาทางออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่า มีเพื่อนที่เป็น เพื่อน มีเพื่อนด้วยกันนะคะ มีเพื่อนที่เชื่อมโยงระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็มีประเด็นกันเกิดขึ้น มีอะไรที่ต้อง ห่างต้องนิ่งหรือว่าคิดมากลังเลในความสัมพันธ์หรืออะไรที่มันยังจูนกันไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยรู้สึกมีการห่างกันอะไรกันออกไป ทำให้รู้สึกว่ารอคอยการกลับมาพบเจอ ถ้าเป็นพลังงานของ Twin Flame เขาอยากสื่อสารว่าเขาอยากรอคอยการ union กลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้งเพื่อสานความสัมพันธ์ได้คุยได้อัปเดตนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์ชีวิตระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ คนกล่องที่2ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ เรามาดูนะคะว่าใครกำลัง คลั่งไคล้หลงไหลในตัวคนกองที่3ค่ะ เรามาดูซิ ใครกำลัง คลั่งไคล้หลงไหลในตัวคนกองที่3ค่ะ ธาตุดินค่ะ ราชาเหรียญนะคะ คลั่งไคล้หลงไหลแบบเงียบๆ เห็นไหม สเตรนออกมานะคะ หลงไหลคุณทั้งตัวและหัวใจเลยนะคะ คุณอยู่เฉยๆ นิ่งๆ เขาก็รักคุณจะแย่อยู่แล้วนะ The Chariot เขาเป็นราชาเหรียญนะคะ ผู้มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้ใหญ่ดูนิ่ง ดูเงียบ ดูขรึม ดูสงบ ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูมีบุคลิกภาพที่ดี อาจจะเป็นระดับผู้นำระดับผู้บริหารระดับ CEO ก็ได้ หรือถ้าไม่เป็นระดับผู้นำเขาก็เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์ มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงิน เป็นคนทางไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ เป็นคนที่มีความอีโก้ มีความนิ่งเงียบ มีความดื้อเงียบ นะคะ แล้วก็มองความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ดูไม่หวือหวา ดูนิ่งเหลือเกิน แต่มีความมั่นคงค่ะ เพราะเขาจะไม่เอาความรู้สึกของเขามาเล่นๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ให้ความหวังกับฝ่ายตรงข้ามเลย ไม่ให้ความหวังหรือความมโนที่มันไม่ใช่ความจริง จะไม่ใช่ รักคือรัก ใช่คือใช่ ชอบคือชอบนะคะ สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคตแบบระยะยาวและมั่นคงได้ แต่ก็จะไม่หวือหวา เพราะเขาจะเป็นคนที่มีความ สมถะในตัวตนของตัวเองนะคะ หลงไหลคุณมากๆ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเขาจะมีคุณแต่คนเดียวนะคะ จะมีคุณจะยอมคุณคนเดียวเท่านั้นเลย ถึงแม้เขาจะมีความ นิ่ง มีความอีโก้ มีความเป็นผู้นำเก่งกาจแค่ไหนในหน้าที่การงานอะไรของเขาอะค่ะ แล้วเขาจะเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็ยิ้มกับคุณ แล้วก็มีแต่คุณคนเดียวเท่านั้น คุณจะรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วปลอดภัย แล้วก็มีความสุขมากๆ ว้าว Judgment เขาเป็นคนที่มีอดีตความรักที่เจ็บปวดหนักสามเศร้ามาก่อนมากๆ และเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยด้วยก็ได้ค่ะ เป็นคนมีฐานะดีนะคะ แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่มองความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆ และเป็นโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคตที่ดีได้ เป็นคู่ชีวิตของคุณก็สามารถที่จะเป็นได้เหมือนกันนะคะ เหมือนกับว่า มันอาจจะมีอุปสรรคอะไรในเรื่องความรักก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ หรือความวิตกกังวล คนคนนี้ถ้าได้พบเจอกับคุณแล้ว ถ้าได้เดทกับคุณแล้ว เขาจะมีความหลงไหลคลั่งไคล้คุณมากๆ จนความห่างไกลอะไรก็ตามแต่ทำให้เขาวิตกกังวลและคิดมากและเครียด อยากเปิดใจเปิดเผยในความสัมพันธ์ เขาอาจจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์ของตัวเองด้วย เก็บคำพูดไม่แสดงอะไรให้คุณได้รู้ว่าเขาชอบคุณหรือไม่ชอบคุณ ว่าเขาจะจีบคุณหรือไม่จีบคุณนะคะ ทำให้เขาบางทีวิตกกังวล พอเขาได้หลงไหลและรักคุณมากๆ คลั่งไคล้คุณมากๆ เขาจะเก็บอารมณ์ความรู้สึกของเขาไว้มากๆ แต่การกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างจะแสดงให้คุณได้รู้ว่าคนนี้เขาชอบคุณ แต่เขาก็จะมีความวิตกกังวลคิดมาก ด้วยความที่แผลในใจในอดีตที่ผ่านมา มันทำให้เขารู้สึกมีบทเรียน และเขาก็ไม่อยากสูญเสีย แล้วเขาก็ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากเสียใจแบบนั้นอีก เพราะฉะนั้นทำให้เขารู้สึกบางทีกลัว กลัวแล้วก็มีความกังวลนะคะ คิดมากไปไกล แต่ judgment ค่ะ เหมือนกับว่า ก็คืออยากให้วันเวลาหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างมันได้ เดินหน้าต่อไป และอยากที่จะได้เปิดใจพูดคุยด้วยในอนาคตอะค่ะ ถ้าความสัมพันธ์มันไปต่อได้ ถ้าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการเปิดใจ การเปิดใจในความสัมพันธ์ การตกลงในความสัมพันธ์ว่าจะเป็นแฟนกันหรือว่าจะเป็นเพื่อนกัน เพราะสุดท้ายแล้วเขาจะเก็บอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของเขาไม่อยู่นะคะ เหมือนยิ่งนานวันมันยิ่งอยากที่จะมันมากขึ้น นานวันนานวันมันยิ่งมากขึ้น การหลงไหลคลั่งไคล้ตัวคุณมากๆนะคะ มีเสน่ห์เหลือเกิน คุณมีคนเหมือน คุณเป็นคนมีเวทมนต์ มีเสน่ห์ ต้องตาต้องใจนะคะ คืออยู่นิ่งๆเฉยๆ ก็รู้สึกว่าดึงดูด อยากเข้าใกล้ อยากเข้าหาประมาณนี้ ทำให้รู้สึกว่ายิ่งนานวันนะคะ เขาจะยิ่งเปิดเผย จะเก็บอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองไม่ไหว จะอยากเปิดเผยกับคุณนะคะ และเขาก็มองความสัมพันธ์แบบที่มั่นคงด้วยค่ะเขาจะไม่ คืออย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่าเขาจะไม่เอาความสัมพันธ์ เอาความรู้สึกของเขามาเล่นๆมาก เพราะฉะนั้นเป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ รักคือรักใช่คือใช่ แล้วก็พร้อมที่จะ support ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ให้คุณต้องลำบากเลยทีเดียวราชาเหรียญผู้นี้นะ ขอ guidance 1ใบค่ะ หลงไหลคุณทั้งตัวและหัวใจนะคะ ไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวก็จะเปิดเผยความรู้สึกความในใจออกมาเมื่อถึงเวลานะคะ8เหรียญเขาเป็นคนขยันด้วย ขยันอดทน มุ่งมั่นนะคะ ชอบขวนขวาย ชอบศึกษาหาความรู้นะคะ ชอบทำนู่นทำนี่อยู่เสมอ และเป็นคนที่มีความอดทน มีการวางแผน มีรายละเอียด มี detail ที่ดี เป็นคนที่โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ คือถ้าทำงานหรือการบริหารการจัดการก็จะมีการโฟกัส ต้องทำให้ได้ ต้องพัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ ต้องเรียนรู้ ต้องคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ ความรู้สึกของเขาแล้วก็ตัวตนของเขา ถ้าเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมากๆ เป็นนักบริหาร เขาต้องคิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ยุ่งกับงานนู่นนี่นั่นตลอดเวลา ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น เขาก็คือเป็นคนที่แบบ เหมือนกับชอบทำนู่นทำนี่เสมอ อาจจะออกไปนู่นออกจะไปฟิตเนสอะไรประมาณนี้ คือแบบว่าหาอะไรให้ตัวเองทำไม่เบื่อ และเป็นคนที่โฟกัส หนักแน่นมั่นคง นิ่งแต่มั่นคงมากๆนะคะ กับคนคนนี้นะคะ กับคนที่กำลังคลั่งไคล้และหลงไหลในตัวคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ อีกไม่นานเขาก็อยากเปิดใจกับคุณว่าเขาชอบคุณมากแค่ไหน แล้วก็ตกลงในความสัมพันธ์จะเดินหน้าต่อไปหรือว่าจะเป็นแบบนี้ เพราะเขาก็มองหาคู่ชีวิตของเขาเหมือนกันนะคะ ที่สามารถที่จะอยู่กันจนถึงบั้นปลายชีวิตได้นั่นเอง คนกองที่3ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ